ยิ่งใหญ่จัดใหญ่อีกแล้วขอเชิญร่วมบุญมหากุศลงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดหินดาดตำบลศรีมงคลอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีตรงเทศกาลตรุษจีน ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึง สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัดหวายลูกนิมิตวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ เวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีทุกคืนชมมหรสพ ยี่สิบแปด มกราคมพบกับบิวกัลยาณี
แล้วพี่ก็ลืมพี่ก็ลืมโนราไปเจอสาวโนราสาวโนราเลยใจ
ยี่สิบเก้า มกราคมพบกับดวงตาคงทอง
สาวเมืองกาญนั้นใจแสนซื่อ ถือความรักเป็นเรื่องสำคัญ
สามสิบ มกราคมพบกับจ่อยไม้ทองคำ
เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ หญิงสาวคน
สามสิบเอ็ด มกราคมพบกับโบซุปเปอร์วาเลนไทน์
โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจน
หนึ่ง กุมภาพันธ์สนุกสนานกับรำวงชาวบ้านออส โฟร์ เอส แบบเต็มวง
แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็และเล็มยา นั่นกบร้องอบอบ
สอง กุมภาพันธ์พบกับพรศักดิ์จูเนียร์
ผู้ที่ใจบุญมีสิ่งนำหนุนอยู่เย็นเป็นสุข พ้นโรค
สาม กุมภาพันธ์สนุกสุดมันไปกับรถแห่สมเมืองกาญ
ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะ
มหรสพชมฟรีตลอดงานร่วมเป็นเจ้าภาพมีตัดหวายเจ้าภาพบวชนาคหมู่เจ้าภาพโรงทานได้ที่พระอธิการชยพลปิยธรรมโมหรืออาจารย์ไทยเจ้าอาวาสวัดหินดาด ศูนย์ หก ห้า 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 สอง ห้า เก้า เก้า หนึ่ง หรือท่านใดไม่สะดวกในการเดินทางสามารถโอนปัจจัยผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีวัดหินดาดเลขที่บัญชี เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สาม ศูนย์ เจ็ด ติดต่อจองร้านค้าได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หก หนึ่ง แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สาม แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า อย่าลืม ยี่สิบแปด มกราคมถึง สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาร่วมบุญใหญ่มหากุศลปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดหินดาดตำบลศรีมงคลอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีวัดอยู่ติดค่ายฝึกไทรโยคถนนบ้านเก่าลำทรายพุน้ำร้อนทวายงานนี้พระอธิการชยพลปิยธรรมโมหรืออาจารย์ไทยเจ้าอาวาสวัดหินดาดคณะสงฆ์คณะกรรมการวัดนายกอบตสมาชิกอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านพร้อมชาวบ้านร่วมใจกันจัดงานทางวัดจัดเอง
ขอบอกบุญหนุนสถิต ลู
นิมิต คือเครื่องหมายอันใหญ่ยิ่ง ทั้งหญิงชายจำอย่าคลายความสำคัญ ลูกนิมิต